ไม่มีชัยชนะใดที่ได้มาโดยปราศจากการต่อสู้ สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเกิดเพื่อฆ่า อ้าว อย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีของขบเคี้ยวที่กินโคตรเพลินมาแนะนำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟ มีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาล คั่วติดเปลือก แบบใบ ซึ่งมันสามารถกินได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะดูหนัง ฟังเพลง ดูคลิป เล่นเกม นั่งนอนยืนเดิน จะกินท่าไหนก็แล้วแต่ละกัน เอาเป็นว่าซื้อเถอะโคตรอร่อย เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ศูนย์ฝึกทหารหน่วยนาวิกโยธิน ในช่วงที่ตอนนี้อเมริกากำลังส่งกำลังพลไปตายไกลถึงเวียดนาม ซึ่งหน่วยนี้มีความเชื่อว่าหน่วยของพวกเขาคือหน่วยที่ไม่ได้เพียงแต่ฝึกคนให้เป็นทหารเท่านั้น เพราะหลังจากที่บุคคลพลเรือนธรรมดาย่างกลายเข้ามาที่นี่ พวกเขาจะขึ้นชื่อว่าเป็นนักฆ่าที่ปราศจากความปราณี และในหมวดนี้ก็ได้มีครูฝึกสุดโหดผิดมนุษย์มนาที่มีชื่อว่าจ่าฮาร์ดแมน เขาเป็นครูฝึกที่มีความเคร่งครัดสุดๆ เรียกได้ว่าตึงไร้ซึ่งความหย่อนยานใดๆจ่าก็ตะโกนบอกเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆ ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้ซึ่งการพูดมันก็มีแต่คำด่า แล้วไร้การโต้ตอบของทหารใหม่ เนื่องจากทหารใหม่มีปากเหมือนมีตูดพูดไม่ได้ จะพูดได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตเท่านั้น แม่งโคตรอึดอัด แต่ในขณะที่จ่ากำลังบ่นงุงงิงงุงงิงไม่หยุด จู่ๆทหารที่ชื่อเจมส์ดาวิดก็พูดเสียงงุงงิงงุงงิงออกมาเหมือนกับจ่าซะอย่างนั้น มันจึงทำให้จ่าต้องหงุดหงิดสุดๆ เพราะว่ามีคนมากวนประสาทเขา แม่งทำเสียงงุงงิงเหมือนกูอีก จ่าก็เลยพยายามถามว่าเมื่อกี้ใครทำเสียงงุงงิงงุงงิง มันก็เลยซวยเพื่อนคนข้างๆที่ชื่อว่าคาร์บอย เพราะว่าทิศทางเสียงมันอยู่แถวนี้ แต่เจมส์ก็บอกว่าเขาเป็นคนพูดเอง มันจึงทำให้จ่าต้องปรี๊ดแตกเข้าไปอีก เทนี่กล้ายอมรับว่าเป็นคนพูด จ่าก็เลยตั้งชื่อใหม่กับเจมส์ว่าโจ๊กเกอร์ หรือตัวตลก และเขาก็เป็นพระเอกของเรานะครับ แถมจ่ายังซัดเข้าไปที่ท้องของพระเอกหนึ่งทีเพราะความหมั่นไส้ เออวันหลังจะทำเสียงงงงิงงงงิงอีกนะกูรำคาญ จากนั้นจ่าก็เดินหาเรื่องด่าทุกๆคนไปทั่ว จนมาถึงคนนี้เขามีชื่อว่าเลโอนาร์ด แต่จ่าก็เหมือนจะไม่ชอบชื่อของเขาอีกแล้ว จ่าก็เลยตั้งชื่อใหม่ให้กับเลโอนาร์ดเป็นโกเมอร์พาย เออชื่อใหม่โคตรเท่ ซึ่งดูแล้วพายก็ไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วไป เพราะเขาดูจะมีอาการทางจิตไม่ค่อยสมประกอบ เรียนรู้ช้าแถมอ้วนตูตาจนเป็นจุดสนใจที่จะทำให้จ่าบ้าอำนาจคนนี้เล่นงานเขาได้ง่ายๆหลังจากนั้นการฝึกอันแสนหฤโหดก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งจะฝึกอย่างต่อเนื่องถึง แปด สัปดาห์ หรือประมาณ สอง เดือนเศษ และก็อย่างที่คิดพายก็เมินกับการฝึกสุดๆ เพราะว่าเขามักจะทำผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา จนมันทำให้จ่าบ้าอำนาจทำร้ายร่างกายและจิตใจของพายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันทำให้พายที่เปรียบเสมือนผ้าขาว ต้องได้รับความกดดันจากจ่าแบบ no limit แม่งตบเอาตบเอาไอ้จ่าเวรแถมเขายังโดนลงโทษกลั่นแกล้งสารพัดจากความมึนที่เขาทำให้เพื่อนทหารทุกคนได้รับการฝึกล่าช้ากว่ากำหนดและในคืนแรกของการได้รับปืนประจำกายทหารใหม่ทุกคนจะต้องเอาปืนมานอนเป็นหมอนข้าง เหมือนกับเมียที่รักกันปานจะเกินกิน นั่นก็เพื่อให้พวกเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับปืน เป็นทั้งเมียทั้งเพื่อน และอาวุธประจำกาย แถมจ่ายังพาทหารใหม่ทุกคน แบกปืนร้องเพลงโยกไข่ในโรงนอน นั่นก็เพื่อให้ทหารใหม่มีความคุ้นชินกับปืน แม่งโคตรเท่ และหลังจากฝึกวินัยพร้อมกับหลอมรวมกับความคุ้นชินกับปืนได้แล้วพวกเขาจะต้องฝึกทดสอบสมรรถภาพร่างกายและก็เหมือนเดิมพายแทบจะทำอะไรไม่ผ่านเลยสักอย่างเดียวดึงข้อทีนึงก็ไม่ขึ้นนั่นก็เพราะว่าเขาอ้วนเกินไปและการผ่านเครื่องกีดขวางพายก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันเพราะเหตุผลเดิมอ้วนตูตาเกินไปแถมพายยังกลัวความสูงจนไม่กล้าข้ามไปอีกฟากเพราะมันเสียวมันจึงทำให้จ่าด่าพายทั้งวี่ทั้งวันด่าจนไม่มีคำจะด่าและไม่ว่าการฝึกใดๆพายก็จะเป็นตัวถ่วงของเพื่อนอยู่เสมอจนเพื่อนหลายๆคนเริ่มเอือมระอากับพายที่เป็นภาระของทีมอยู่ตลอดเวลาแม่งอะไรอะไรก็กูและในเช้าวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดพวกเขาก็ยังจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปโบสถ์ตามหลักศาสนาจ่าก็เดินมาถามกับพระเอกว่าเชื่อในพระแม่มารีไหมพระเอกก็ตอบไปว่าเขาน่ะไม่เชื่อมันจึงทำให้พระเอกโดนจ่าซัดเข้าไปถึงทีแต่พระเอกไม่สนใจแล้วก็บอกว่าเขาไม่เชื่อเหมือนเดิมจ่าก็เลยบอกกับพลทหารที่ชื่อ Snowball ว่าต่อไปนี้นะมันจะถูกปลดจากหัวหน้าหมู่และให้พระเอกขึ้นเป็นหัวหน้าแทนอ้าวไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าได้เป็นหัวหน้าหมู่เฉยแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าเป็นหัวหน้าหมู่เขาจะต้องดูแลพายแบบใกล้ชิดแต่พระเอกก็สามารถเป็นพี่เลี้ยงให้พายได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าพายจะเป็นที่หนักใจให้พระเอกก็ตามได้เป็นหัวหน้าแถมได้ลูกมาอีกคนและก็มีอยู่คืนหนึ่งในขณะที่จ่ากำลังตรวจร่างกายนั่นก็เพื่อสุขาลักษณะอนามัยกลัวทหารจะเป็นโรคแต่พอจ่าเดินมาจนถึงพายเขาก็สังเกตเห็นว่าพายไม่ได้ล็อกกล่องเก็บของของตัวเองจ่าก็เลยลองเปิดดูว่าในกล่องของพายมันเก็บอะไรไว้บ้างมันจึงทำให้จ่าเจอโดนัทที่พายแอบจิกมาจากโรงเลี้ยงเพื่อจะแอบแดกในยามดึกเออก็ตอนดึกๆกูหิวนั่นแหละครับจ่าก็โมโหสุดๆเพราะว่าพายทำผิดกฎโรงนอนแต่รอบนี้จ่าก็บอกกับทุกคนนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่และไม่ทำโทษพายเพราะหลังจากนี้ถ้าพายทำผิดทุกคนจะได้รับโทษแทนพายโดยที่พายยืนมองอยู่เฉยๆก็พอซึ่งหลังจากนั้นพายก็ยังทำผิดอยู่เหมือนเดิมมันทำให้เพื่อนๆทุกคนโดนทำโทษหนักขึ้นหนักขึ้นเออดีจะได้แข็งแรงแต่มันกลับทำให้ทหารทุกคนพากันเกลียดขี้หน้าพายหนักเข้าไปอีกนั่นก็เพราะต้องมาเหนื่อยแทนมันมันจึงทำให้พวกเขาทุกคนทนไม่ไหวพวกเขาก็เลยนัดกันว่าคืนนี้จะต้องจัดการพายเพราะความหมั่นไส้โดยการที่จะเอาผ้าเช็ดตัวมาห่อสบู่แล้วรุมฟาดพายตอนที่กำลังหลับลึกซึ่งพวกเขาทุกคนก็พร้อมใจกันฟาดพายจนมันทำให้พายต้องนอนทุรนทุรายเพราะความเจ็บปวดแม่งโคตรโหดโคตร dark และหลังจากคืนอันโหดร้ายได้ผ่านไปมันก็ทำให้พายเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงจิตใจของพายต่างจากวันแรกที่ตั้งใจก้าวขาเข้ามารับใช้ชาติเปลี่ยนเป็นความเครียดแค้นจริงชังจ่าและผองเพื่อนที่คอยแต่เหยียบย่ำซ้ำเติมเขาจนมันทำให้เขาต้องกลายเป็นคนไร้ศักดิ์ศรีแบบนี้ซึ่งพระเอกก็เหมือนจะสังเกตเห็นความผิดปกติของพายนะครับเขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คาวบอยฟังแต่คาวบอยก็ไม่สนใจหรอกครับเพราะว่าพายมันไม่ปกติจนมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาเวลาต่อมาทหารใหม่ทุกคนก็ถึงเวลาที่ต้องฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงหลังจากที่แบกมันมานานซึ่งมันก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเพราะผลการยิงปืนที่ดีที่สุดมันกลับเป็นของพายเนื่องจากเขายิงได้เข้าเป้าทุกนัดราวกับว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เป็นยังไงล่ะดูถูกกูดีนักไอ้พวกกระจอกแต่ดูเหมือนว่าพายจะไม่ได้ภูมิใจเลยสักนิดเพราะจิตใจของเขาดำดิ่งลึกลงไปจนความดีใจหรืออะไรก็ไม่สามารถแทรกเข้ามาได้เลยสักนิดเดียวและในคืนสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะได้ไปประจำการตามหน่วยต่างๆเพราะว่าฝึกจบแล้วพระเอกก็ได้เข้าเวรที่โรงนอนนี้เป็นคนสุดท้ายพอดีและในขณะที่พระเอกกำลังเดินตรวจไปรอบโรงนอนอยู่นั้นจู่ๆเขาก็มาเจอกับพายที่กำลังนั่งทำหน้าหลอนอยู่แม่งโคตรน่ากลัวซึ่งตอนนี้พายมันก็กำลังยัดลูกกระสุนเจ็ จุดหกสอง มิลลิเมตรใส่แมกกาซีน และพอยัดเสร็จมันก็โชว์การควงปืนให้พระเอกดูมันจึงทำให้พระเอกรู้สึกงงมากอะไรของมันวะแถมมันยังตะโกนคำปฏิญาณปืนประจำกายแบบเสียงดังลั่นจนมันทำให้ทุกคนในโรงนอนต้องตื่นขึ้นจ่าไม่ได้ยินแบบนั้นก็รีบลุกพรวดไปดูทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นเสียงอะไรวะดังงุงงิงงุงงิงและพอจ่ามาถึงเขาก็ด่ายับว่าทั้งพระเอกและไอ้พายมาทำอะไรกันตรงนี้พระเอกก็เลยบอกกับจ่าว่าตอนนี้ปืนของไอ้พายมีลูกกระสุนมันจึงทำให้จ่ารู้สึกตกใจจนขนตุ่นลุกแต่ไอ้พายมันก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นมันก็เหนี่ยวไกปืนยิงจ่าจนมันทำให้จ่าตายห่าไปทันทีอ้าวชิบหายแล้วแต่พายมันก็ไม่ยิงพระเอกหรอกนะครับเพราะตอนนี้มันได้ล้างแค้นในสิ่งที่จ่าเคยทำไว้แล้วจากนั้นพายก็ยิงตัวตายตามไปกระทืบจ่าต่อในนรกทันทีแม่งตามไปกระทืบถึงนรกแค้นจัดและหนังมันก็ตัดมาตอนที่พระเอกได้มาประจำการอยู่ที่เวียดนามใต้ซึ่งมันก็ผ่านเหตุการณ์ในพายยิงจ่ามาได้สามเดือนแล้วและตอนนี้พระเอกก็มีเพื่อนสนิทที่ชื่อแรปเตอร์แมนเขาทั้งคู่มาประจำการที่นี่ในหน้าที่ทหารข่าวหนังสือพิมพ์ไม่ได้มารบแต่อย่างใดซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ที่ทำให้รับเบื่อสุดๆแต่พระเอกก็บอกนะครับว่าอยู่แบบนี้ละดีแล้วไปรบก็ตายห่าเปล่าซึ่งหน่วยงานของเขาก็มีหน้าที่เขียนหนังสือพิมพ์ที่ค่อนข้างจะเอ็นเอียงมาทางฝั่งของตัวเองนั่นก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทหารมีกำลังใจที่จะรบต่อหลอกพวกเดียวกันและในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันในโรงนอนซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดในประเทศนี้แต่จู่ๆไฟก็ดับเสียงหวอก็ดังขึ้นนั่นก็เพราะตอนนี้พวกเวียดกงมันใช้แผนลอบโจมตีทุกจุดทั้งทั้งที่วันนี้เป็นวันปีใหม่แล้วบอกว่าพวกมันจะหยุดโจมตีแม่งใช้แผนล่อลวงแต่พวกทหารทุกคนต่างก็พากันมาหลบในบังเกอร์ได้ทันและจัดการพวกเวียดกงได้อย่างง่ายดายแม่งแผนตื้นๆแต่มันก็ดันมีผลที่จุดอื่นเพราะตอนนี้เมืองเวโดนเวียดนามเหนือยึดไปแล้วแถมสถานทูตสหรัฐก็เละตุ้มเป๊ะเพราะโดนระเบิดพลีชีพของฝ่ายเหนือหัวหน้าของพระเอกเลยสั่งให้พระเอกไปทำข่าวบริเวณแนวหน้าเพราะตอนนี้อยู่จุดไหนก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันรามันได้ยินแบบนั้นก็อาสาจะไปกับพระเอกด้วยอยู่คนเดียวมันเหงาและในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังนั่งฮอไปไอ้นี่มันก็สักกระสุนไปตลอดทางชาวบ้านชาวเมืองไม่รู้อีโนอีเนแม่งโดนยิงมั่วไอ้ตัวไปหมดนั่นก็เพราะว่าไอ้นี่มันบ้านับจำนวนคนที่ถูกฆ่าฆ่าหมดไม่เลี้ยงซึ่งพระเอกก็ด่ามันเรื่องการฆ่าเด็กและผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้แม่งเท่ตรงไหนว่าไอ้โรคจิตและพอพระเอกมาถึงบริเวณแนวหน้าของการรบเขาก็พยายามตามหาโมที่หนึ่งนั่นก็เพราะอยากจะเจอคาวบอยเพื่อนทหารที่ฝึกด้วยกันในค่ายหฤโหดซึ่งในระหว่างทางเขาทั้งคู่ก็มาเจอกับศพของคนตายมากมายแม่งกูไม่น่ามาเลยแต่จู่ๆผู้การคนนี้ก็สังเกตพระเอกที่ติดเข็มกลัดสันติภาพอยู่ตรงหน้าอกเขาก็เลยด่าพระเอกเป็นชุดเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีสันติภาพเลยสักนิดเดียวแม่งยิงกันทุกวี่ทุกวันเวลาต่อมาพระเอกก็เดินมาจนเจอกับคาวบอยเพื่อนรักของเขาจนได้และคนนี้มีชื่อว่า Animal Mother ที่แปลว่าแม่สัตว์คนหาอะไรวะชื่อแม่สัตว์ซึ่งดูเหมือนว่า Animal มันจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าพระเอกตั้งแต่แรกพบแม่งหน้าตาโคตรกวนตีนและอีกสักพักพวกเขาทำการเคลื่อนกำลังพลไปยังเมืองเวแต่ในขณะที่กำลังเดินไปด้วยความเมามันอยู่นั้นจู่ๆระเบิดก็ระเบิดขึ้นนั่นก็เพราะกับระเบิดที่พวกศัตรูวางเอาไว้และมันก็ทำให้ผู้หมวดที่นำขบวนต้องตายห่าทันทีจากสะเก็ดระเบิดและคำสั่งที่สั่งมาก็ยังสั่งให้พวกเขาเข้าไปยึดเมืองนั้นเหมือนเดิมผู้หมู่ก็เลยสั่งให้พวกเขาทุกคนผลักกันวิ่งซิกแซกเข้าไปในเมืองด้วยความระมัดระวังและมันก็ทำให้พวกเขามาเจอข้าศึกที่ซุ่มอยู่ในตึกนั่นแหละครับแม่งยิงจนตึกพรุนจนมันทำให้พวกมันบางส่วนต้องตายไปบางส่วนก็วิ่งหนีขี้แทบเล็ดมันจึงทำให้พวกเขาสามารถยึดซากเมืองนี้ได้สำเร็จแม่งมีข้าศึกอยู่ไม่กี่ตัว และในขณะที่พวกเขากำลังพักไอ้นี่มันก็เอาสาวสวยมารับจ็อบกับทหารหื่นกระหายพวกนี้แม่งต้องถึกขนาดไหนวะกล้ามารับงานทหารหื่นกลางสนามรบเวลาต่อมาพวกเขาก็มาทำการลาดตระเวนในเมืองกันต่อและในขณะที่กำลังแยกแยะกันเดินดูไปรอบๆจู่ๆหัวหน้าหมู่ก็ไปเหยียบโดนกับระเบิดทำให้หัวหน้าตายห่าไปอีกแล้วแม่งหัวหน้าตายก่อนตลอดมันก็ซวยคาวบอยที่ต้องเป็นหัวหน้าเหมือนเดิมคาวบอยก็เลยสั่งให้ทุกคนพากันเดินลาดตระเวนกันต่อแต่ก็เดินมาได้แค่แป๊บเดียวทหารคนนี้ที่ชื่อเอ็ดบอลก็บอกนะครับว่าตอนนี้พวกเรากำลังหลงทางซึ่งมันจะทำให้พวกเขากลับไปที่ฐานลำบากเนื่องจากหลงมาไกลเกินคาวบอยก็เลยตัดสินใจให้พวกเขาเดินตัดผ่านเมืองไปนั่นก็เพราะว่าถ้าเดินอ้อมจะกลับไปที่ฐานไม่ทันเพราะมันจะมืดก่อนคาวบอยก็เลยสั่งให้เอ็ดบอลวิ่งเข้าไปดูเชิงก่อนล่วงหน้าเพื่อดูว่าปลอดภัยไหมอ้าวทำไมต้องเป็นกูเอ็ดบอลก็เลยจำเป็นที่ต้องวิ่งไปเพราะต้องทำตามคำสั่งและพอเอ็ดบอลวิ่งไปได้แค่แป๊บเดียวเอ็ดบอลก็โดนยิงเข้าไปที่ขากูว่าแล้วแม่งซวยชิบหายพวกเขาก็เลยพยายามยิงกราดเข้าไปที่ตึกแต่ไอ้ตึกนี่มันก็เป็นมุมอับที่ไม่สามารถยิงได้คาวบอยก็ประเมินสถานการณ์ดูแล้วว่าตอนนี้พวกเขาน่าจะโดนล้อมเพราะมันไม่ได้ฆ่าเอ็ดบอลเนื่องจากมันกำลังล่อพวกเขาไปตายทีละคนแต่ทหารอีกคนก็ทนไม่ไหวและพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยเอ็ดบอลนั่นแหละครับโดนยิงเพิ่มอีกคนแม่งมาตายทีละตัวคาวบอยก็เลยบอกว่าให้พวกเขาทั้งหมดนะถอนกำลังหนีออกไปเพราะเขาคิดว่าไม่สามารถช่วยสองคนนั้นได้แน่แต่แอนิมอลก็ไม่คิดแบบนั้นเพราะเขาไม่อาจจะทิ้งเพื่อนที่กำลังร้องครวญครางอยู่ได้แอนิมอลก็เลยวิ่งบ้าระห่ำกราดยิงเข้าไปที่ตึกนั้นแบบต่อเนื่องซึ่งมันทำให้เขาเห็นว่าตอนนี้เพื่อนของเขาทั้งสองคนตายหาไปแล้วและเขาก็ยังเห็นอีกว่าศัตรูน่าจะมีอยู่แค่คนเดียวแม่งหาว่ามีเยอะไอ้คาวบอยมันจึงทำให้พวกเขาทุกคนพากันวิ่งเข้ามาในเมืองเพื่อจะเก็บไอ้มือปืนคนนี้ให้ได้และพอพวกเขาเข้ามาถึงคาวบอยก็จะวอไปบอกที่ศูนย์เพื่อแจ้งพิกัดให้กับปืนใหญ่แต่ไอ้คาวบอยมันก็ดันยืนพูดวอโดยไม่ระวังมันจึงทำให้คาวบอยโดนยิงเข้าไปหนึ่งดอกแล้วก็ไม่รอดนะครับตายหาไปอีกคนแอนิมอลเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกโมโหสุดๆมันก็เลยบอกไม่ต้องจงต้องแจ้งและเสียเวลาบุกเข้าไปจัดการกับแม่งให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนั่นแหละครับพวกเขาทุกคนก็เห็นด้วยแอนิมอลก็ปาระเบิดควันมากมายเพื่ออำพรางตัวพวกเขาขณะวิ่งเข้าไปแล้วพอเข้ามาในตึกได้พวกเขาทำการแยกย้ายหามือปืนที่แอบซ่อนอยู่ในตึกซึ่งมันก็ทำให้พระเอกมาเจอกับมือปืนพอดีพอดีพระเอกก็เลยง้างปืนยิงเข้าไปที่มือปืนแต่เวรของกรรมปืนของพระเอกก็ดันยิงไม่ออกซะอย่างนั้นอ้าวชิบหายแล้วแล้วมันก็ทำให้มือปืนได้ยินเสียงดังแกรกนั่นแหละครับมือปืนสาวน้อยก็กราดยิงใส่พระเอกทันทีและในขณะที่พระเอกกำลังโดนยิงอยู่นั้นแรปเตอร์แมนก็มาช่วยพระเอกไว้ทันจนมันทำให้มือปืนสาวน้อยโดนยิงร่วงไปทันทีและอีกสักพักพวกเขาทุกคนก็มาเห็นว่าตอนนี้มือปืนโดนยิงร่วงไปแล้วแต่เธอก็ยังไม่ตายนอนร้องครวญครางที่ทำให้ดูน่าเวทนามากแอนนิมอลก็บอกว่าปล่อยให้มือปืนคนนี้ตายไปเองให้มันทรมานแบบนี้แหละแต่พระเอกก็ไม่คิดแบบนั้นเพราะเขาไม่อยากจะทิ้งให้หญิงสาวต้องทรมานอยู่แบบนี้พระเอกก็เลยตัดสินใจหยิบปืนออกมายิงเข้าไปที่หญิงสาวแบบไม่เต็มใจนั่นก็เพราะไม่อยากให้เธอต้องทรมานและจากเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้จิตใจของพระเอกต้องเปลี่ยนไปเพราะความโหดร้ายป่าเถื่อนของสงครามซึ่งหลังจากนั้นสงครามก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งอเมริกาถอนทัพออกไปจากเวียดนามเนื่องจากการเดินขบวนประท้วงจากประชาชนเพราะไม่อยากให้ทหารต้องไปตายฟรีโดยที่มันไม่ใช่สงครามของพวกเขาแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ